สวัสดีครับนักเรียนพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนสองหลักเป็นครั้งที่สองนะครับ สำหรับการคูณจำนวน เรามาดูตัวอย่างการคูณจำนวนนับที่มากกว่าสองหลักนะครับกับจำนวนนับที่มากกว่าสองหลักกันนะครับตัวอย่างนี้จะเป็นห้าร้อยสองคูณด้วย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เรามาดูวิธีทำกัน ก็ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ ห้าร้อยเนี่ย เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง แต่เพื่อง่ายในการคูณนะครับเราจะสลับ เราจะสลับที่กันนะครับเป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คูณด้วย ห้าร้อยสอง นะครับ ตรงนี้นักเรียนเราจะเริ่มคูณไปทีละหลักนะครับโดยการนะครับดูตัวอย่างคูณนะครับ ดูตัวคูณนะครับห้าร้อยสองนั่นคือห้าร้อยกับสองใช่ไหมครับเราก็จะคูณด้วยกันสองครั้งคือคูณด้วยสองแล้วก็คูณด้วยห้าร้อยไปเจอกับตัวตั้งทุกตัวนะครับ เราเริ่มคูณทีละตัวเลย ตรงนี้เราจะเริ่มจากหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยคือเลขสองหรือใครที่ ยังไม่แน่ใจก็นำมาเขียนด้วยแยกเป็นแยกเป็นตัวก็ได้คือห้าร้อย กับ สองคือห้าร้อยบวกด้วยสองเป็นห้าร้อยสองนะครับ เรามาดูว่า สองเนี่ยจะต้องไปคูณกับจำนวนนับใดบ้างนะครับที่เป็นตัวตั้งสองไปคูณด้วยสองในหลักหน่วย สองไปคูณด้วยเจ็ดในหลักสิบ สองไปคูณด้วยหกในหลักร้อยและสองไปคูณด้วยหนึ่งในหลักพัน เรามาเริ่มคูณกันเลยนะครับ สองคูณด้วยสองได้สี่ เราใส่สี่นะครับเราเริ่มคูณจากหลักหน่วย เราก็ใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยนะครับ ต่อไปสองไปคูณด้วยเจ็ด นะครับสองคูณด้วยเจ็ดได้ สิบสี่ ใส่สี่นะครับ แล้วก็ทดอีกหนึ่ง หลังจากนั้นสองไปคูณด้วยหก ได้สิบสอง ทดอยู่อีกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ และสองไปคูณด้วยหนึ่งนะครับ เท่ากับสองทดอยู่อีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ต่อไปหลักหน่วยเนี่ยเราคูณเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักสิบเรามีตัวคูณไหมครับ มีแต่เป็นศูนย์ในเมื่อศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ เราก็จะไม่นำมาคูณให้เห็นนะครับ เราจะไปที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย หลักร้อยก็มีค่าเท่ากับห้าร้อยใช่ไหมครับ นั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราจะนำห้าที่อยู่ในหลักร้อยไปคูณกับสองนะครับ ดังอะไรนี้นะครับห้าไปคูณด้วยสองและห้าไปคูณด้วยเจ็ดในหลักสิบ ห้าไปคูณด้วยหกในหลักร้อย และห้าไปคูณด้วยหนึ่งในหลักพัน เรามาเริ่มคูณกันเลยนะครับห้าต้องไปคูณกับสองได้ผลคูณเท่ากับสิบใช่ไหมครับ เราต้องใส่ศูนย์ทดหนึ่งแต่ทีนี้เราจะใส่ตรงไหนครับ เราใส่ตรงหลักหน่วยไหม หรือใส่ตรงหลักสิบนะครับ แน่นอนเราต้องใส่ให้ตรงกับหลักที่เป็นตัวตัวคูณนะครับ แล้วก็คือหลักร้อยนะครับห้าคูณด้วยสองเท่ากับสิบใส่ศูนย์ตรงเลขห้าตรงนี้นะครับ ทดอีกหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือทดหลักสิบตรงนี้ครับห้าไปคูณด้วยเจ็ดในหลักสิบเท่ากับสามสิบห้ามีทดอยู่อีกหนึ่งเป็นสามสิบหกนักเรียนใส่มาในหลักถัดไปเลยนะครับ ใส่หกทดด้วยสามนะครับ ใส่หกทดด้วยสามหลังจากนั้นนะครับห้าไปคูณด้วยหกนะครับ ได้สามสิบทดอยู่อีกสามเป็นสามสิบสามนะครับ ใส่สามทดอีกสามนะครับ และห้าไปคูณด้วยหนึ่งเท่ากับห้านะครับ ทดอยู่อีกสามเป็นแปดนะครับ หลังจากนั้นจำได้ไหมครับว่าพหุคูณของร้อยนะครับ อันนี้เป็นห้าร้อยใช่ไหม เราต้องเติมศูนย์ต่อท้ายสองตัวนะครับ เราต้องเติมศูนย์อีกสองตัวอ่ะแล้วสองจำนวนนี้ที่เราคูณได้มานะครับ เราต้องทำอะไรกันครับนำไปบวกกันนะครับ แต่ว่าให้เราเข้าใจว่านำมาบวกกันแต่ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายบวกลงไปนะครับสี่บวกด้วยศูนย์ได้ผลบวกเท่ากับสี่และสี่บวกด้วยศูนย์ได้เท่ากับสี่เช่นกันนะครับสี่ในหลักสิบ สี่บวกศูนย์ได้สี่ต่อไปหลักร้อยนะครับสามบวกด้วยศูนย์ได้สามในหลักร้อย ต่อไปหลักพันนะครับสามบวกด้วยหกได้ผลบวกเท่ากับเก้าในหลักพัน ในหลักหมื่นนะครับ สาม ไม่มีตัวบวก ก็ใส่ สาม ในหลักหมื่นได้เลย และหลักแสนเป็นหลักสุดท้ายนะครับ ไม่มีตัวบวกก็ใส่ แปด ในหลักแสนได้เลย นะครับ ก็จะได้ผลคูณเท่ากับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ เรามาดูกันต่อนะครับ วันนี้เราจะต้องพิจารณาความสมเหตุสมผลด้วย นะครับ เรามาดูก่อนว่า ห้าร้อยสอง คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ห้าร้อยสอง ถ้าทำเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็จะได้ผล เท่ากับเป็นค่าประมาณเป็น ห้าร้อย นะครับ แล้วถ้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล่ะนักเรียน นักเรียนควรประมาณเป็นจำนวนเต็มพันหรือจำนวนเต็มร้อยดีครับตรงนี้ นักเรียนก็ลองประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าข้างบนเราประมาณเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบสอง จะทำเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ ห้าร้อย ไปคูณกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มีวิธีคูณยังไงครับ ห้าร้อย ก็เป็นพหุคูณของร้อยใช่ไหมครับ ห้า ไปคูณกับ สิบเจ็ด เราจะเริ่มคูณกับ เจ็ด ก่อนนะครับ ห้า คูณด้วย เจ็ด ได้ สามสิบห้า ใส่ ห้า ทด สาม นะครับ ห้า คูณ หนึ่ง ด้วย ห้า ทดอีก สาม เป็น แปด แล้วก็เติม ศูนย์ ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ จะได้ผลคูณ แปด แสนห้าหมื่น เราก็จะมาเทียบกับผลคูณของเราที่เราหาได้ นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ผลคูณที่เราหาได้มา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ที่เราประมาณใช้เป็นค่าประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราประมาณได้ แปดแสนห้าหมื่น ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้น ดังนั้น สาม อ่ะ พูดผิดนะครับ ดังนั้น แปดแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ต่อไป เรา มา ทำพร้อมๆกันในหนังสือนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ใครที่ยังไม่เปิดหนังสือเรียนนะครับ ก็ หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็เปิดหนังสือเรียน ตอนนี้นักเรียนคงพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด พร้อมกัน ให้นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ให้ว่า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คูณด้วย เก้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวนักเรียนทำลงในหนังสือของนักเรียนเลยครับ จะมีช่อง ที่ ในหนังสือเนี่ยมีให้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปตีในสมุด เริ่มจากนะครับวิธีทำแล้วก็ นำตัวตั้งนะครับตั้งคูณให้เรียบร้อยกับตัวคูณห้าร้อยแปดสิบเอ็ดคูณด้วยเก้าร้อยหกสิบสามใส่เครื่องหมายคูณพร้อมกับขีดเส้นใต้นะครับ นักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้ว นักเรียนเรามาพิจารณาดูก่อนว่า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดคูณด้วยเก้าร้อยหกสิบสามนั้น เราจะคูณจากหลักหน่วยใช่ไหมครับแล้วก็หลักสิบแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยคือเลขสามหลักหน่วยคือ เลขหก หกอยู่ในหลักสิบก็คือหกสิบ และเก้าอยู่ในหลักร้อยก็คือเก้าร้อย ดังนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูว่า สามเราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนนะครับ เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งเลยสามไปคูณด้วยหนึ่ง ผลคูณเท่ากับสาม นะครับและสามไปคูณด้วยแปด ได้เท่าไหร่ครับผลคูณเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับสามคูณด้วยแปดเท่ากับยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองในหลักถัดไป นะครับและสามไปคูณด้วยห้า เท่ากับสิบห้า บวกทดอีกสองเป็น สิบเจ็ดนะครับ หลักหน่วยคูณเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาคูณหลักสิบกันนะครับ หกต้องไปคูณกับหนึ่งในหลักหน่วย นะครับหกคูณด้วยหนึ่งได้เท่ากับหกทีนี้ใส่ตรงไหนครับหก หกใส่หลักหน่วยไหมครับ ไม่ใช่แน่นอนนะครับต้องใส่ตรงกับหลักที่เป็นตัวคูณนะครับก็ ตรงเลขหกตรงนี้ตรงกับหลักสิบนะครับหกคูณด้วยหนึ่งเท่ากับหก ใส่หกตรงนี้นะครับตรงหลักสิบ และหกคูณด้วยแปด นะครับแปดในหลักสิบนะครับหกคูณด้วยแปดได้ผลคูณคือสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็ใส่อะไรดีครับใส่แปดทดกับสี่ นะครับเพราะฉะนั้นใส่แปดทดสี่เดี๋ยวครูขีดค่าทดสองทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ทดสี่ขึ้นมาแทน หกคูณแปดได้สี่สิบแปดนะครับ หลังจากนั้น หกไปคูณด้วยห้า นะครับเท่ากับสามสิบแต่มีทดไหมครับ มีทดอยู่สี่ ก็จะได้เป็นสามสิบสี่ และนะครับและ ตรงนี้นิดนึงถ้านักเรียนจะให้ ไม่หลงไม่งงนะครับก็เติมศูนย์เพราะว่า พหุคูณของสิบนั้นก็ เติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นเรามาคูณ กับหลักร้อยกันนะครับก็คือเก้าร้อยตรงนี้ แน่นอนว่าหลักหน่วยเริ่มจากหลักหน่วยหลักสิบก็เริ่มจากหลักสิบหลักร้อยเราก็เริ่ม เริ่มคูณแล้วมาตั้งที่หลักร้อยนะครับ แต่ว่าต้องไปเริ่มคูณจากหลักหน่วยเสมอนะครับเก้าไปคูณด้วยหนึ่งเท่ากับเก้า ใส่ผลคูณตรงหลักร้อยตรงนี้นะครับ เก้า คูณด้วย แปด เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ใส่ สอง ทดอีก เจ็ด นะครับ ใส่ สอง ทดอีก เจ็ด ทด เจ็ด ของครูจะอยู่ข้างบนตรงนี้ ครูขอนำโจทย์ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ทด เจ็ด ตรงนี้นะครับ เก้า ไปคูณด้วย ห้า เท่ากับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวกทดอีก เจ็ด ได้ผลบวกเท่าไหร่ครับ ได้ ห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นนะหลังจากที่เราคูณเรียบร้อยแล้วนะครับ ศูนย์ตรงนี้เราเอามาเติมต่อท้ายอีก สอง ตัวนะครับ แล้ว สาม จำนวนนี้ก็นำมาบวกกัน แต่ไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกนะครับ ขีดเส้นหนึ่งเส้น ทุกคนทำตามนะครับ ใครทำไม่ทันก็หยุดไว้ก่อน แล้วเราก็เขียนตามไปพร้อมกันเลย ไปต่อนะครับ สาม บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย ศูนย์ ได้ สาม นะครับ ต่อไปหลักสิบนะครับ สี่ บวกด้วย หก บวกด้วย ศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ บวก หก เป็น สิบ นะครับ ใส่ ศูนย์ ในหลักสิบ ทด หนึ่ง ในหลักถัดไป ต่อไปเรามาบวกหลักร้อยกันนะครับ เจ็ด บวกด้วย แปด บวกด้วย เก้า เจ็ด บวก แปด ได้ สิบห้า สิบห้า บวก เก้า ได้ ยี่สิบสี่ ทดอยู่อีก หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ในหลักพันนะครับ ต่อไปเรามาบวกหลักพันกัน หนึ่ง บวกด้วย สี่ เท่ากับ ห้า นะครับ บวกอีก สอง เป็น เจ็ด นะครับ บวกอีก สอง เป็น อันนี้ สอง มาจากทดนะครับ บวกอีก สอง เป็น เก้า นะครับ ได้ เก้า ในหลักพัน ต่อไปเป็นหลักหมื่น สาม บวกด้วย สอง เท่ากับ ห้า หลักแสนมีตัวบวกไหมครับ หลักแสนไม่มีตัวบวกก็นำห้ามาใส่ได้เลย และนะครับ ใส่จุลภาค ตรงนี้นะครับนักเรียนจะจะสังเกตว่าครูไม่ได้ใส่เครื่องหมายจุลภาคเอาไว้นะครับ ครูจะมาใส่ไว้ข้างล่างเลย หลังจากที่เราบวกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขีดเส้นใต้สองเส้น และนำผลที่เรามาบวกกันนี้มาเป็นคำตอบของการคูณนะครับ มาเป็นคำตอบของการคูณ ต่อไปให้นักเรียนลองทำเองนะครับ ในเรื่องของการพิจารณาความสมเหตุสมผล ดังตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาสรุปบทเรียนกัน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับก่อนทำก่อนสรุปบทเรียนนักเรียนอาจจะ หยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็ไปพิจารณาความสมเหตุสมผลของข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ก่อนนะครับนักเรียนข้อที่หนึ่งทำข้อเดียวนะครับ เราไม่ต้องทำในข้อที่สองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำการบ้านเป็นแบบฝึกหัดกันนะครับ เรามาดูสรุปบทเรียนกันนะครับการคูณจำนวนมากกว่าสองหลัก กับจำนวนมากกว่าสองหลักอาจอาศัยการกระจายจำนวนตามค่าประจำหลัก แล้วนำจำนวนในแต่ละหลัก ไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง นะครับนำจำนวนในแต่ละหลักไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งจากนั้นจึงนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน ก็คือเราจะแยกคูณไปทีละหลักเลยนะครับ แล้วก็ไป ไปคูณกับจำนวนนับ จนครบทุกตัวนะครับแล้วก็นำค่ามาบวกกัน หลังจากนั้นนะ ต่อไปเรามาดูการบ้านกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะให้การบ้านนะครับทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก ในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับให้นักเรียนทำเฉพาะ ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการคูณนะครับจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักเพียงเท่านี้นะครับครูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยฝึกท่องสูตรคูณเอาไว้นะครับเพราะว่าตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับการเรียนเรื่องการคูณและการหารมากขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนสามารถท่องสูตรคูณได้ก็จะหาผลคูณและหารได้ไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องการหารแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจบเรื่องการคูณไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ